นี่ไงประธานเชียร์ของผมนี่ไงน้องไปไหนอะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเราเป็นประธานเชียร์หรือเปล่าจ๊ะ ไม่ใช่เหรอชื่ออะไรเราชื่ออะไร
ชื่อมี่ค่ะ
มีแฟนหรือยังตอนนี้
มีแล้ว
อ้าวมีแล้วไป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 ดีกว่า สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกกี้ณฉัตรนะครับตอนนี้ผมพาทุกคนมาที่มหาลัยในฝันของผมนั่นก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คำว่าในฝันเนี่ยก็คือไม่ได้อยากเรียนที่นี่นะอยากมีแฟนเป็นเด็กจุฬาอยากมีแฟนเป็นเด็กจุฬานี่แหละความฝันของผมเพราะว่าจุฬานะบอกไว้เลยว่าเป็นมหาลัยที่รวมคนหน้าตาดีแล้วก็มีความรู้แต่ว่าสาเหตุหลักที่ผมพาทุกคนมาที่จุฬาเนี่ยไม่ได้มาจีบหญิงนะวันนี้เขากำลังจะมีงานประเพณีกีฬาฟุตบอลจุฬาธรรมศาสตร์บอกไว้เลยความเจ๋งเนี่ยนอกจากการแข่งขันฟุตบอลแล้วนะครับความเจ๋งอีกหนึ่งอย่างที่เจ๋งไม่แพ้การแข่งฟุตบอลก็คือการเชียร์ของจุฬานี่แหละเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับประธานเชียร์ของจุฬาเดี๋ยวมาดูกันว่าประธานเชียร์ที่นี่เนี่ยหน้าตาจะแจ่มจะแหลมจะสวยหรือว่าจะน่ารักขนาดไหนตามผมมาเลยครับ น้องครับเออจุฬาไปทางไหนครับจุฬาพาพี่ไปส่งที่มหาลัยหน่อยได้ไหมกลัวหลงพี่กลัวหลงได้ไปไปส่งพี่หน่อยมหาลัยไปรีดเหรอ บ๊ายบายนะ thank you บ๊ายบาย นี่ไปจะพาไปหาประธานเชียร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเป็นน้องรักของผมเองซี้กันมากน้องอั๋นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอั๋น
ไปทางไหนดี
ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวคนดูเขาจะไม่เชื่อว่าเราแบบซี้กันหอมแก้มพี่โชว์หน่อยเร็ว
โอ้ my god
เร็ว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 หนึ่งที
อึ๊บ อ
อืมมาแล้ว
ื มอื
อืมน้องอั๋นครับแนะนำตัวกับแฟนรายการหน่อย
มสีกัน สวัสดีค่ะ ชื่ออั๋นวลีค่ะ ประธานเชียร์ประจำงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบสา
เก่งมาก
ม เดี๋ยวก่อนมีสโลแกนด้วยนะคะ
อะไรจ๊ะ
ตกน้ำเจออั๋นตกไฟเจอวลี ไม่ว่าจะตกอะไรก็เจออั๋นวลีค่ะ
เอ๊
แต่ระวังดีๆ
อะไรจ๊ะ
ระวังตกหลุมรักอั๋นวลีไม่รู้ตัวนะจ๊ะ
มาไม่รู้ไม่แต่ว่าจริงๆจุฬากับธรรมศาสตร์เนี่ยเขาเรียกต่างกันใช่ไหม
ค่ะ
แบบจุฬาเรียกประธานเชียร์
ค่ะ
แบบธรรมศาสตร์เรียกอะไรครับ
แม่ทัพเชียร์ค่ะ
แม่ทัพเชียร์แต่ว่าจริงๆอันนี้คือแบบเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจุฬากับธรรมศาสตร์ป่ะ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย เพราะว่าปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
เขาเรียกว่าแทบจะคนทั้งประเทศต้องจับจ้อง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์เรามีวิธีการเตรียมพร้อมยังไงให้สู้กับธรรมศาสตร์ได้ครับน้อง
โอ้ my god บอกเลยว่าพอตั้งแต่เกิดค่ะ เกิดมาเด็กหลาย ๆ คนร้องอูแวะแต่หนูร้องว่าบอลจุฬาชนะ
นี่
เอ
ไงเลือดจุฬามันเข้มข้น
อเป็นไง เข้มข้นจริง ๆ หนูกรีด
พี่ก็เชียร์จุฬาอยู่แล้วแฟนเก่าพี่จุฬาทุกคน
ว้าย
แฟนปัจจุบันก็จุฬา
คนนี้ใช่ไหมคะ
อะไรนะเราอะเมียในอนาคตโอ้โหคือ
ไหนๆพี่นิกกี้ก็มาที่นี่แล้วนะคะ เรามาสร้างความเป็นส่วนหนึ่งกันดีกว่าซึ่งปีนี้งานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่
ได้
เจ็ดสิบสาม จุฬาเรามีเพลงประจำงานด้วย
ครับ
ชื่อเพลงว่าระยะห่างเดี๋ยวหนูมาสอนพี่เต้นดีกว่า
ได้เลย
เออเพลงมันจะร้องว่าแค่ลอง
แค่ลอง
ใส่ใส่แบบมุดแค่ลองหัวต้องไปด้วย
แค่ลอง
inner ต้องมา
อ่ะ
ใกล้กันกว่านี้ โป๊ะโป๊ะ ป้างมือออกไป
อ่ะ
อย่างอื่นอะระหว่างทางไม่เป็นไรจบให้ได้พอป้างออกมา
อ่ะตอนจบต้องโป๊ะโป๊ะป้าง
อ่าระหว่างทางเป็นไงไม่ต้องสนใจมัน
อ่ะมามามา โอเค มา
นะสามสี่แค่ลองขยับเข้ามาอีกหน่อยได้ไหมให้เราได้อยู่ใกล้กันกว่านี้โป๊ะโป๊ะป้างโอเคจบได้ถือว่าจบ
อ่านี่ แค่นี้พอแล้วมาพักก่อน
เอ้
นี่อันนี้คือเพลงของจุฬาธรรมศาสตร์
ย อุ้ย
อะไรครับอะไรฮะ
พี่นิกกี้เหงื่อเหงื่อออก
แล้วยังไงดี
เต้นมันเยอะเราเหงื่อออก
มีอะไรซับให้พี่ไหม
มีค่ะ
คืออะไรจ้าอันนี้
เป็นที่ซับหน้าค่ะ
อ่าอ่า
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
อันนี้ซับหน้าไม่ได้
อ่ะ
อันนี้เอาไว้เช็ดผมค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะอืมขอบคุณนะคะ
อื ม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ดูแลกันนะคะ
อื
โอ
มชีวิตขอ้งเราสองคนเป็นชีวิตแบบคูล
แต่เมื่อกี้พี่เต้นให้เธอไปแล้วเธอต้องเต้นให้พี่มั่ง
ๆค่ะ ค่ะ
พี่มีเพลงเพลงหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
ที่ปล่อยมาประมาณหกปีแล้ว
ค่ะตอนนี้ยอดวิว
ยอดวิว เจ็ดหมื่น
โอ้โห
ต่อไปนี้จะเป็นเจ็ดล้านเพราะว่าน้องๆจุฬาจะเต้นเพลงนี้ชื่อเพลงอ้อนแอ
ไม่ได้อ่อนแอด้วยอ้อนแอ
อ้อนแอเป็นแบบอ่อนแอแต่ว่าพูดแบบเนอๆภาษาคนใต้วิธีการเต้นโอ้ยโอ้ยหัวใจมือจับแค่นี้
โอ้ยโอ้ยหัวใจ
อ่าโอ้ยหัวใจ อ่าแล้วก็นี้มันอ้อนแอ
เออ มันอ่อนแอ
แล้วก็อีกทีหนึ่งใจ
ใจ
มันอ่อนแอ
อ่อนแอ
แล้วก็ใจ
ใจคือทั้งเพลงไม่มีอะไรเลยมี
มีแค่นี้
ใจอ่อนแอใจอ่อนแอใจอ่อนแอ
แอแล้วก็ใจอ่อนแอ ใจอ่อนแอ แล้วก็แค่นี้แล้วก็จับจมูกเธอรู้ไหม
เธอรู้ไหม
อ่ามา
มา
พวกเราจุฬาพร้อมสามสี่โอ้ยโอ้ยหัวใจมัน
พร้อม ใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอ
ใจ มันอ่อนแอใจ
ใจมันอ่อนแอ
มัน เธอรู้ไหม
รู้ไห ม
โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม
เก่งมากแปลอักษรปีนี้ของจุฬาขอเป็นคำว่านิกกี้อ้อนแอได้ไหม
ได้ค่ะนิกกี้ใจอ่อนแอ
สุดยอดเลยดิ
เอ้ยเนี่ย
เอางี้หน่อยพาพี่เที่ยวจุฬาหน่อยได้ไหมวันนี้
ได้ครับไป
ตอนนี้เราอยู่ส่วนไหนของจุฬาครับผม
เราอยู่กันที่อ้าวยังไม่ทันนั้น
ใครเนี่ยใคร
คือ
ใคร
Power Puff Girl
เราคือใครจ๊ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับเอ่อธนาอยู่คณะวิทยาศาสตร์ปีสองครับ
สวัสดีครับเลยนะครับมา
สวัสดีค่ะ ดิฉันมาดามมอสคณะวิทยาศาสตร์ปีสองค่ะ
อะไรนะอะไรนะ
อืม
มาดามมอสค่ะ
มาดามมอส
มาดามมอสเป็นชื่อที่ตั้งเองหรือว่าแม่ตั้งให้
เฮ้อลูกสาวมาดามมด
อ๋อ
อ๋อเป็นมาดามมอสเราล่ะ
สวัสดีครับ ชื่อพีดลคณะวิทยาศาสตร์ครับ ปีที่สองเหมือนกัน
เห็นว่าแก๊งนี้คือแก๊งคน cool ของจุฬาเลยอะ
Power Puff Girl
ครูมาไปเขาพบเกิล
ทำไมถึง cool เราอะไรที่ cool ในตัวเราจ๊ะ
น่าจะเป็นการเรียนมากกว่า
อ๋
โอ้ ทำไมเราดูเรียบร้อยจัง
แต่นี่ครูอะไร
ความมั่นใจค่ะคือความคูลของเรานะคะมันทำให้เราดูสง่าในทุกที่
นั่นแหละ
มาดามมอสแม่กาง
ทำไมเราถึงทำผมสีนี้ฮะน้องมอสฮะ
ตอนแรกอยากได้สีชมพูนะคะเพื่อต้อนรับงานฟุตบอลประเพณีนะคะก็เป็นสีของจุฬาเราก็รักจุฬาเราก็ทำสีชมพู
อ่าแล้วตาเราล่ะตาเราตา
เรามันก็ออกแดงนิดนึงนะ
แน่นอนว่าจุฬาเนี่ยมีแบบรุ่นพี่ที่จบจุฬาแล้วก็เป็นไอดอลของแบบคนเยอะเลย
ค่ะ
ไอดอลของเราคือใคร
ก็ต้องเป็นพี่แอฟทักษอรปะ
โอ้อะคนถัดมา
เราเลยจ๊ะ
ก็คงเป็นพี่ปอมแปมค่ะแม่ก็คือแม่
เออ
หลายๆคนอาจจะไม่ทราบพี่ปอมแปมเป็นแฟนเก่าพี่นิกกี้นะคะ
ปอมแปมเนี่ยใครอะพี่นะ
จริงมาก
เออแฟนเก่าพี่พี่คนปั้นออกทีวีเองเออเรื่องจริงแต่ทุกวันนี้ลืมตัวไปแล้ว ถ้าปอมแปมดูอยู่มีอะไรอยากบอกกับปอมแปมไหมครับ
สงสารนะคะที่ปั้นคนอย่างนี้ออกทีวีสงสารนะคะที่ปั้นคนอย่างนี้ออกทีวี
โอ้ย เป็นยังไงพี่นิกกี้สวยไหม
ชอบสวยมาก
หมายถึงมหาลัย
เด็กที่นี่เลย
ไปกันอ้าวสาวน้อยรออะไรกันอยู่ครับ อ๋อรอรถ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนั่งนะเออ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าใส
ฟ้าใสเราล่ะ กับน้องปลางเรียนอยู่ปีไหนตอนนี้
ปีสอง
ปีสองแต่ว่าที่สะดุดเลยก็คือสีผม
สีผมจริงๆหนูอยากได้แป้งโรตีอะมาม้วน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 แล้วก็กิน
ไหม
หิว
จะบ้าเหรอ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
เห็นว่าตอนแรกเนี่ยเราเคยอยากทำสีเขียวด้วย
ถ้าเป็นสีเขียวไปแล้วแล้วมีช่วงหนึ่งไปเที่ยวกับคณะค่ะเขาไปพาไปฟาร์มพวกโซนอัลปาก้า
ครับ
เราถือหญ้าอยู่มือนึงแล้วมันก็ถือเป็นผมเรามาอย่างนี้อยู่แล้วมันค่อยๆค่อยๆมาดมแล้วก็งับไปเลย
อัลปาก้าคิดว่ายากคือ
คือผม
เรา
เห็นแล้วสีเขียวไม่กล้าทำ
ไม่เอาแล้วแต่น้องปางขอโทษนะครับด้านหลังก็มีสีผมนะครับผมโทษนะครับโทษนะครับน้อง
โอ้โห
นี่
คือคำสุภาพตรงกับสุภาษิตคำสำนวนไทยคำหนึ่ง
ว่า
ปิดทองหลังพระ
อยู่ด้านหลัง
แต่อันนี้ย้อมสีหลังหัว
แรงบันดาลใจสีผมหลังหัวเราคืออะไร
สายรุ้งค่ะ
สายรุ้งทำยากไหมกว่าจะได้แบบสีสีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยากค่ะกัดเองสองครั้งแล้วก็ลงสี
โอ้ทำเองเลยเหรอ
ใช่ทำทำเองให้เพื่อนช่วยทำให้
โอ้แต่ว่าหน้าตาก็เรียบร้อยเนี่ยแต่ว่าแบบแฝงความคูลไว้
สวยอย่าหันหลังหันหลังปุ๊บเปรี้ยวเลย
เปรี้ยวเลย หนุ่มหัวทองคนนี้ไหม
เอ้ยคูลมาก
นี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อไอครับผม
ไอเรียนอยู่จุฬาหรือเปล่าครับ
เรียนอยู่จุฬา
คณะอะไรครับผม
นิเทศศาสตร์ครับผม
ชอบไหมแบบนี้เป็นสเปคของเราไหม
เขาดูดีเกินไป
ไม่จริงเลยพี่
เฮ้ย
นี่เขาเป็นประธานเชียร์ของจุฬาเราต้องให้กำลังใจเขาหน่อย
อยากจะบอกว่าสู้ๆนะครับพี่
จับมือจับมือก่อนจับมือก่อนต้องพูด
อ่านหนังสือแล้วมันเพลียอยากมีเมียเป็นพี่เมตาอยากมีเมียเป็นพี่เมตา มีบทกลอนจะฝากหนึ่งอัน
อ่าได้ได้
ที่ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าที่นี่แต่เธอเรียกว่าที่รักนะ
นี่
ช่วยดูตรงนู้นหน่อยได้ไหมคะ
อะไรฮะอะไรฮะ
ตรงนู้นคืออะไรไม่รู้แต่ว่าเธอคือความรักนะ
นี่
เอ้ยหนึ่งดอก
ตื่นเต้นไหมตอนนี้ประเพณีฟุตบอลจุฬาธรรมศาสตร์กำลังจะมาถึงแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้นก็ได้ครับ
ให้กำลังใจประธานเชียร์พี่หน่อย
สู้ครับ
อื
สู้ๆเรามาก่อนหนึ่งครั้ง
ม เฮ้ย พี่บ้าหนูไม่เคย
สามารถทำได้มา
พี่หนูไม่เคยกอดผู้ชายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอหนูขอสวดมนต์อะไรบางอย่างเพราะว่าแม่หนูสอนไว้ถ้าเกิดกอดผู้ชายครั้งแรกต้องสวดบทนี้
มาเลย มาเร็วได้ อ่ะ อ่ะโอเค
จงเป็นผัวกูจงเป็นผัวกูจงเป็นผัว
อ่ะไปน้องเจอกันดีครับดีครับ
พี่เก๋ยังไม่ได้เลย
ไปกับพี่ต่อ ผมมาบอกไว้เลยว่าความฝันตอนเด็กของผมเนี่ยคือการเรียนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่เรียนโง่มากแล้วผมก็ทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ใกล้เคียงกับการอยู่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเชื่อไหมในชีวิตของผมอะแฟนผมอะจุฬาเนี่ยสี่คนมีอักษรบัญชีแฟนปัจจุบันเนี่ยนิเทศจุฬา
อ้าว
เป็นลีดมหาลัยจุฬาทุกคนเฮ้ยแต่มหาลัยอื่นก็ดีนะแต่ว่าจุฬาเนี่ยมันทางผมมันทางผม
เอ้ย ฝากนะวันที่เก้ากุมภาสนามสุพัชราไสยประตูสิบแปดค่ะมาพบกันได้ที่งานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่เจ็ดสิบสาม
ครับ
คือหนูรู้เลยว่าปีนี้มันจะยิ่งใหญ่มากเพราะบอลจุฬาจะชนะธรรมศาสตร์แน่นอน
อ่าสุดท้ายแล้วครับอะไรคือความคูลของเราที่ทำให้เรามาอยู่จุดจุดนี้ได้กับประธานชมรมเชียร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
คือต้องบอกว่าที่เป็นคนครูตั้งแต่โกนหัวแล้วค่ะ
ใช่คุณเคยเจอประธานยังไงโกนหัวปะล่ะนี
เออ ผ่านมาเจ็ดสิบ่สามปีแล้วไม่มีใครเคยโกนหัว
อ่า
หนูโกนหัวเลย
ครับผม
นะคะมันเป็นสิ่งที่หนูต้องแสดงความกล้า
ครับ
กล้าที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง
เออ
ให้ทุกคนได้เห็นว่าไม่จำเป็นต้องโกนหัวเหมือนดิฉันก็ได้ทำอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่ากล้าคิดว่าคูล
ครับ แล้วคิดว่าจุฬาคูลไหม
คูล
อ่ะ
สุด
จุฬากับธรรมศาสตร์ใครคูลกว่า
ๆก็ต้องจุฬาเดี๋ยวเพ่
อ่า โอเค
เจ็ดสิบสามศูนย์เจอกัน
ย้ำกันอีกทีหนึ่งวันไหนนะครับ
เก้ากุมภาสนามสุพัชราไสยประตูสิบแปดกดติดตามได้เลยทางเพจ
อ่า
Facebook ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้
ครับ แล้วใครคูลมาเจอกันนะครับ
คูคูครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับอันนี้มานี่มันแมน
นี่ มั่ว
เออมาอื
เอ้ยโอ้ยผมหอมอ่ะเนี่ย
ม ไม่หอมได้ไง
ใช้
ใช้เนี่ยโรแลน
สีครู
โรแลน เดี๋ยวก่อนน้องอันอย่าเพิ่งไปแหมเมื่อกี้เราแค่แบบจุ๊บกันเอง
ค่ะ
พี่มีของที่ระลึกมามอบไปกับน้องอันด้วยเอ้ยเป็นของที่ระลึกจากสปอนเซอร์ใจดีของเรานี่ น้องวัวสุดน่ารักจากโรงแรมซีคูง
เป็นวัวเลย
โอ้